สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Princess Connect re dive กันอีกแล้วนะครับผมก็หลังจากคราวที่เราไปนะครับ เราเปิดหาโคโกโร่คุดไอไอลินพานเนี่ยชุดงานพิธีไปนะครับผมก็ได้มานะครับ ตอนแรกคิดว่าแบบแม่งจะเกลือหรือเปล่าวะมอติสุดท้ายแล้วไหนก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเปิดแค่ห้า multi ก็เปิดไปเลยนะครับผมแล้วก็ได้มานะครับผมกับโคโกโร่ชุดงานพิธีนะครับผมก็แบบ ใช้งานดีมากบอกเลยแต่ความแรงขี้ของเธอที่ทำได้นี่คือแบบตีแรงมากเลยนะครับผมแต่ติดปัญหาตรงนึงคือ ที พี อ่ะผมอยากให้ ที พี ของเธอมันรีเร็วกว่านี้นิดนึงนะครับผมก็มันจะดีกว่านี้เยอะถ้าใช้ติดได้บ่อยๆนะครับผมกับตัวละครตัวนี้เนาะอ่ามาในวันนี้ก็มีตู้ Princess Fest เข้ามาแล้วนะครับผมผมก็คิดว่าแบบ Princess Fest มันจะมาเมื่อไหร่วะผมก็คิดอยู่นะครับผมแต่มันมาแล้วไงแล้วมันก็มาจริงๆ Princess Fest นะครับผมนั่นคือสองพี่น้องนะครับผมของตัวละครอ่า ฮาซึเนะและก็ชิโอริ แบบนี่คือคู่หูดูโอตัวละครตัวแรกในเกมที่ทำขึ้นมานะครับผมหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีคู่หูดูโออย่างนี้มาอีกนะครับผมนั่นก็คืออ่า เดี๋ยวมันจะมีคู่หูดูโอมาอีกมันจะเป็นตัวของอ่านี่ ชื่ออะไรนะอากิโนะของอากิโนะกับซาเลนใช่จะเป็นคู่หูอากิโนะซาเลนสองตัวละครตัวนี้ก็จะเป็น Princess Fest ในครั้งต่อไปหรือเปล่าอันนี้กูไม่รู้นะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าจะใช่ไหมแต่ก็แบบ มีมีมาแน่นอนผมก็จะเปิดหาพวกเขาเหมือนกันนะครับผมและก็ไม่ใช่แค่คู่หูดูโอไปหลังจากนี้หลังจากนี้นะจะมีสามเกลอ <laughs> สามเกลอ แก๊งน้องนั่นเองแก๊งเหล่าน้องๆของเรานะครับผมก็จะมีนี่เลยเคียวกะ น้องเคียวกะอ่าเคียวกะใครอีกนะ จำชื่อไม่ค่อยได้เลยตัวละครมันเยอะนะครับผมมิมิเออใช่เคียวกะมิมิแล้วก็มิยาโกะปะไม่ใช่มิโซจิเออเคียวกะ มิมิมิโซจิก็จะเป็นแก๊งสามน้องตัวนี้มาหลังจากนั้นอีกนะครับผมก็แบบโอ้บอกเลย PrinceCon หลังจากนี้นะครับผมจะเข้า phase ต่อไปแล้วก็คือ phase ที่แบบมัน damage จะเวอร์วังอลังการ damage ตีขึ้นล้านแบบสบายๆนะครับผมเดี๋ยวนี้กว่าการทำ damage ขึ้นตีหนึ่งล้านนี่คือลำบากนะเว้ยแต่บอกเลยว่าหลังจากนี้แหละการทำ damage ขึ้นหนึ่งล้านหลังจากนี้ของเกม PrinceCon นะครับผมมันจะแบบ easy peasy เว้ยแค่คุณเปิดตัวละครเหล่านี้เป็นต้นไปนะครับผมมา ในวันนี้ก็หวังนะครับว่าเราจะได้ทั้งอาซึเนะกับชิโอริมาในคลิปนี้นะครับผมอาซึเนะกับชิโอริเนี่ยเป็นตัวละครตี damage กายภาพเนาะและแบบแรงมาก เพิ่มพลังโจมและก็ตอนใช้ ulti นะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้ตนเอง สี่พันเจ็ดร้อย หน่วย แรงชิบหายแล้วก็ทำ damage กายภาพ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วยแก่ศัตรูทุกตัวในอาณาเขตนะครับผมก็แบบดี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  skill สองนะครับทำ damage กายภาพ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบห้า หน่วยแก่ศัตรูทุกตัวในอาณาเขตเหมือนกัน skill ulti ตีหมู่ skill ปกติก็ตีหมู่นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟู ที พี ให้ตัวเองอีกสองร้อยห้าสิบแปดหน่วย ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยใช้ ulti มันใช้เท่าไหร่คือค่า ที พี ต้องที่ต้องใช้ให้ไม่ถึง ulti ผมไม่รู้นะครับว่าประมาณไหนแต่ก็แบบน่าจะเยอะอยู่นะแล้วก็ skill สามนะครับผม เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนทั้งหมดในอาณาเขตหกร้อยยี่สิบเจ็ดหน่วยอันนี้เพิ่มน้อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่าเก่งอยู่แล้วแหละแล้วก็เพิ่ม critical กายภาพให้เพื่อนในอาณาเขตสิบ เพิ่ม damage โจมตีกายภาพของเพื่อนในอาณาเขตตอนติด critical อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงนี้ผมคิดว่ามันเพิ่มน้อยหรือเปล่าแต่มันก็ถือว่าเพิ่มมันมันเพิ่มน้อยก็จริงนะครับผมแต่มันก็ถือว่าเพิ่ม damage ให้เพื่อนได้เนาะ skill สี่ก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้ตัวเองนะครับผมก็แบบโอเค มาตัวละครตัวใหม่ตัวนี้ ผมหวังว่าในคลิปนี้นะครับผมเราจะได้เธอมาทั้งคู่เลยนะ ก็ขอร้องอย่าเกลือนะครับผมไม่อยากเกลือแล้วอัตราออกอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็หลังตู้นี่ก็จะมี ตัวละครของอ่ามูอิมิที่ผมไม่ต้องการแล้วไม่ต้องออกเนาะลาบิลิสต้าถ้าออกได้ขอให้ออกนะลาบิลิสต้า เนเนกะไม่ต้องออกนี่คริสติน่าไม่ต้องออกนะครับผมอ่า อืมฮิโอริผมมีแล้วไม่ต้องออกยูบินเซตถ้าออกได้ขอให้ออกนะครับผมเลมีแล้วนะครับเปโกรีมีแล้วโคโกโรมีแล้วแคลถ้าขอให้ออกได้ก็ขอให้ออกเหมือนกันนะครับผมแต่ที่หลักๆที่ผมต้องการก็คือฮาซึเนะกับชิโอริเว้ย ขอจริงๆ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในคลิปนี้มันต้องออกให้ผมนะครับผมท่านผู้ชม ก็มาลุ้นกันดีกว่านะครับผมว่าจะออกให้ผมหรือเปล่าเนาะ มางั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา multi แรกกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม let's go ไม่มาโอเคแต่ลุงมาและอีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปว่าตู้ Princess Fest ตัวนี้นะครับผมอัตราออกสามดาวอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เว้ยก็คือเพิ่ม rate นั่นเองนะครับผมแล้วมันออกให้กูสองตัวและใครวะเนี่ย ใครครับ โอเคคาซึมิซัมเมอร์นะครับผมออกให้ผมบ่อยมาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่เรียกได้เลยนะครับว่าออกให้ผมบ่อยสุดๆไปเลยนะครับและอีกตัวหนึ่งคือใคร อืมอืมอ่า อ่า อ่าจะหงุดหงิดก็ไม่ได้อะ มันมันก็ควรหงุดหงิดนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเปิดฮิโยริไปสองหมื่นกว่าเพชรอะ มันต้องหงุดหงิดแหละถ้ามันจะออกง่ายอย่างเงี้ยในตู้เนี้ยไม่อ่าชิต ทำไมวะเกม why why are you do this to me อ่ะ multi แรกก็ถือว่าเปิดดีนะ multi แรกเปิดดีมากแต่กูขอได้ไหม ฮาซึเนะชิโอริขอได้ไหมจริงๆนะเกม multi ที่สองนะครับผม ไป ยัง โอ้ย multi แรกแม่งให้กูเยอะมากเมื่อกี้เมื่อกี้คือให้ให้เกินหน้าเกินตามากนะครับผมสองลุงเนี่ย อ่ามาอีกลุงหนึ่งอือหือ มาอีกลุงหนึ่งซะด้วยไง ใครครับเนี่ย มิมีฮาโลวีนโอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ไม่ไม่โกรธไม่โกรธ ที่ไม่โกรธเพราะว่าโอกาสออกมันยากมากนะเว้ยตัวละครหลังตู้ที่แม่งไม่ได้เพิ่ม rate อ่ะมันเท่าไหร่นะผมไม่ได้เช็คเลย อ่า ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่ง <laughs> เยอะชิปเยอะมากเยอะก็แย่แล้วยังน้อยสุดๆไปเลยนะครับผมโอเคไปกันต่อนะครับ multi ที่สามนะครับผมฮาซึเนะชิโอริกูขอร้องออกให้หน่อยจริงๆนะอยากได้มาก ไป ยังทำไมไม่ออกอ่ะทำไมไม่ออกเพิ่ม rate แท้ๆเพิ่ม rate สองเท่าเลยนะเว้ย โอเคว่ะอันนี้ไม่มีลุงนะ ปิ้นคอนครับ ถ้าคุณฟังผมอยู่แล้วก็ได้โปรดเถอะให้ผมได้ฮาซึเนะกับชิโอริมาทีนะครับผมขอร้อง และจะไม่ขออะไรไปมากกว่านี้แล้วนะจริงๆ ขอร้องนะ หมดที่สี่แล้วนะเกม มา มาแล้ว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  มันมาแล้ว มันต้องมาแล้วจังหวะนี้ฮะมันมาตัวแรกสองตัวเอาเรื่องมา มา ใช่ไหม โอ้โห โอ้โห
絆の力で未来を守る。
ด้วยสายสัมพันธ์ของสองพี่น้องเราจะปกป้องทุกคนให้ได้เลยสุดยอด yes ว้า เป็นไง บอกแล้ว มันไม่ได้ยากเว้ย ขอบคุณมากเกมที่ฟังผมสี่ multi ด้วยกันเพียงแค่สี่ฟังไว้สี่ multi แล้วเราจบตู้นี้กันนะครับผม แหม ขอบคุณมากเกมขอบคุณมากที่ทำให้ผมได้สองคนนี้มา อันนี้ใครคาซึมิ Magical Girl โอเคครับผม โอ้เพียงแค่สี่ multi ก็ได้มาแล้วนะครับผมกับสองพี่น้อง yes โอ้ในที่สุด นี่แหละตัวละครที่เก่งมากหลังจากนี้ผมใช้ยาวเลย คือใช้ยาวๆนะครับผมคือ บอกเลยนะถ้าเอามาใช้คู่กับเลปินเซตอ่ะโอ้โหเลปินเซตก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมที่ตีหมู่แบบตีหมู่ทั้งสนามแบบได้โหดมากเลยนะครับผมเอาสองพี่น้องเข้าไปใช้อีกนี่คือแบบตีแบบตีหมู่หมู่แบบโอ้ เละแรงเละเละแน่นอนบอกเลยว่าเละแน่นอนนะครับผมอยู่ไหนเอ่ย โอ้โหให้มันได้อย่างนี้ดิวะเกม nice โอ้ย ตอนแรกก็คิดว่าจะเสียเยอะกว่านี้นะครับผมเพราะว่าผมมีประสบการณ์แย่ๆกับตู้ Princess Fest มาเยอะมากเลยนะครับ ประสบการณ์ที่ผมเปิดตู้ Princess Fest นี่คือมันไม่ได้มีดีสักอันเลยอะคือแม่งเกลือยับนะครับบางที เอ๊อยู่ไหนวะ เอ๊ะ Where is it เดี๋ยว เอ๊ะ หาเขียนเขียนฮาซึเนะเดี๋ยวนะ นี่ไงเมื่อกี้หาไม่เจออยู่ไหนวะ ไปอยู่ไหนเนี่ยอ่ะมา อ่าเก้า หรือผมใช้นี่ไปเลยวะสเฟียร์ ผมเคยใช้ไปแล้วนะหนึ่งอันแต่ผมก็ใช้อีกได้นะสเฟียร์นี้จะผมจะได้ไม่ต้องเปลืองของด้วย อืม เอาใช้ไปเลยแล้วกันนะสเฟียร์ เพราะว่าผมไม่อยากเปลืองของอะดิ เพราะว่าตอนนี้ของทรัพยากรผมมันน้อยอยู่พอสมควรนะครับผมอ่ะกด max มาเลย อ่ะ ขอบคุณมากแล้วก็กดอัพนิดนึงก็พอละ อ้าวโอเคใช้ของน้อยลงนะครับผมก็ถือว่าประหยัดของได้เยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวพอเพิ่มแรงแล้วก็หาอุปกรณ์มาอัพต่อโอเค ตอนนี้ค้างที่อยู่ที่แรงสิบเก้าก่อนละกันนะเกม เฮ้ยแค่นี้แหละได้สองพี่น้องคนนี้มาผมก็ซึ้งแล้ว น้ำตาจะไหล นานๆทีปิ้นคอนก็ให้ดีๆกับผมบ้างนะเนี่ยคือแบบ บอกเลยนะตลอดเวลาที่ผมเล่นเกมปิ้นคอนมาเนี่ยนะครับผมคือผมมีประสบการณ์แย่ๆมากกว่าประสบการณ์ดีๆอีกนะครับกับเกมนี้เนาะ ประสบการณ์ดีๆกับเกมนี้คือผมเรียกได้เลยนะครับว่ามันมันน้อยมากอะจริงๆมันมันน้อยมากอะน้อยจนแบบนับนับครั้งได้เลยนะครับผม แล้วก็ประสบการณ์แย่ๆที่ผมนับได้นี่คือเยอะมากเพราะว่าส่วนมากเนี่ยนะครับผมผมจะโดนการันตีเกมนี้ล่อซื้อตลอดเลยคือแบบ ถ้ามึงจะเอาตัวนี้มึงต้องเปิดการันตีซะและกูก็ต้องเปิดการันตีจริงๆนะครับผมคือแบบแม่งเป็นชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลยนะครับผมต้องเปิดการันตีจริงๆอ่ะแบบมันเจ็บมากมากนะครับผมในช่วงเวลานั้นเนาะ อ่าอยู่ไหนนี่ โอ้โห มาของขวัญเลยนะครับผม ทำไมมีแต่พี่ฮาซึเนะออกมาวิ่งอะทำไมไม่เดินมาคู่กันน่ะถ้าเดินมาคู่กันน่าจะดีกว่านี้อีก นี่ เดี๋ยวผมไปเก็บหลังไมค์แล้วกันว่าสายสัมพันธ์ในเรื่องเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปอ่านทีหลังนะครับเดี๋ยวตอนนี้เอาค่าสแตทมาก่อนแล้วกัน ผมเป็นคนนึงมากเลยนะที่ชอบเนื้อเรื่องปินคอนเพราะว่าแบบมันน่าสนใจมากเลยนะครับผมเนื้อเรื่องเกมนี้แม่ง สุดๆเลยแม่งมันจะมีทั้งหลายมันมีทั้งสนุกเฮฮาซึ้งเศร้าแม่งมีครบทุกรสเลยแม่งเกมเนี่ย โอเคก็สำหรับใครที่กำลังจะเปิดหาฮาซึเนะกับชิโอรินะครับผมผมก็ขอภาวนาแล้วกันภาวนาให้ท่านผู้ชมได้เหมือนผมนะครับผมเพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากได้สองตัวละครตัวนี้แหละนะครับตอนที่เข้าเกมมานะครับผมเพราะว่าสองตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะทำการเปลี่ยน meta ของเกมไปโดยปริยายเลยเว้ยหลังจากนี้นะครับผมมันจะแบบเป็นเป็นตัวละครเปลี่ยน meta เลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม หลังจากนี้ไม่รู้นะว่าเกมบินคอนจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับผมเพราะว่าผมต้องเก็บเพชรแล้วก็ตัดสินใจเปิดหาตู้ตัวละครที่ผมอยากคิดคิดที่คิดว่ามันน่าจะโหดนะครับผมก็
加護は
อาจจะหายไปสักเดือนกว่าๆก็ได้นะครับกับเกมบินคอนเนาะน่าจะหายไปยาวเลยแหละเท่าที่ผมคิดนะครับเพราะว่า มันน่าจะไม่ค่อยมีตู้ตัวละครที่ผมน่าสนใจแล้วก็อยากจะเปิดสักเท่าไหร่นะครับผมผมต้องเก็บเพชรไปเปิดตู้พวกนี้แหละเปิดเก็บเพชรไปเปิดตู้ Princess Fest หรือตู้ limited เนี่ยมันจะได้ตัวละครที่มันหายากนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้เนาะ อ่าอยู่ไหนเอ่ย ฮาซึเนะกับชิโอริที่เป็นของพี่น้องคู่กัน เอ มูอิมิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห นี่ดูดิมันมีกี่คนวะเนี่ยเกมเนี่ย เลื่อนเยอะมากนะครับโอ้โห อยู่ล่างๆเลยเหรอ เดี๋ยวผมเลยมาแล้ววะ เอ๊ะเดี๋ยวกูหลุดเลยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วอ่ะมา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  ขอดู art หน่อย art สวยเปล่าวะเอ้ยต้องต้องเปลี่ยนด้วย
未来に向かって歩ま
ต้องเปลี่ยนระดับก่อนดู art หน่อยดิโอ้โห ไม่คิดว่าจะดวงดีเปิดสี่ multi แล้วได้นะเนี่ย
感じるよ。
บอกเลยตัวนี้แหละนะครับเปลี่ยน meta เกมหลังจากนี้อีกยาวๆเลยนะครับผมแบบ
私たちの全力。
ไม่รู้นะว่านั่นบอกเลยว่าครอง meta เกมนี้อ่ะหกเจ็ดเดือนหลังจากนี้ยังยังยังยาวๆเลยแบบอยู่ยาวนะครับสองตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมเปิดได้เหมือนผมแล้วกันนะครับผมงั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ